ถ้าเกิดว่าเราทำสวนทุเรียนเนี่ยแล้วมีฝนตกหนักอยู่ในช่วงที่เราเก็บเกี่ยวนะครับ หรือว่าทุเรียนกำลังเก็บผลผลิตได้เนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าถ้าวันนี้เราทุเรียนของเราเนี่ยกำลังจะตัดแล้วฝนตกหนักมีน้ำท่วมขังนะครับ อาการของลูกทุเรียนหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับลูกทุเรียนเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วผมจะเอาลูกทุเรียนนะครับ ที่มีปัญหาเหล่านั้นนะครับ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูลูกทุเรียนนะครับ ที่เขาโดนน้ำนะครับ หรือว่าฝนตกหนัก เป็นเวลาหลายวันนะครับ แล้วก็มีน้ำขังนะครับ นี่คือผลกระทบกับลูกทุเรียนของเรานะครับ จะทำให้นะครับขั้วของลูกทุเรียนแตกแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าน้ำเขาเยอะนะครับ ถ้าเป็นภาษาชาวสวนนะครับเขาจะเรียกว่าขั้วระเบิดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆถ้าทุเรียนนะครับ ที่ขั้วเขาระเบิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทุเรียนลูกนี้นะครับเขาก็จะหล่นลงมานะครับ และตอนนี้นะครับฝนตกหนักเป็นเวลาหลายวันนะครับ หลายวันมากๆ แล้วก็มีน้ำขังนะครับ ลูกทุเรียนที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ออกอาการแบบนี้มีเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เดี๋ยวสัก 1-2 วันเขาก็จะหล่นนะครับ เนื่องจากว่าขั้วของเขาก็จะปริออกมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เขาไม่สามารถรับน้ำหนักของลูกได้นะครับ เขาก็จะหล่นออกมานะครับ เราไม่สามารถที่จะขายได้นะครับ ลูกทุเรียนก็จะหล่นลงมานะครับ ก่อนที่เขาจะสุกนะครับ เราก็ต้องไปดูเนื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าลูกทุเรียนที่หล่นลงมาเนี่ยเขาหล่นลงมาเนี่ยเนื้อเขาสามารถใช้ได้แล้วหรือยังนะครับ ทุเรียนลูกนี้นะครับ ที่หล่นลงมาเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะครับ เนื่องจากว่าเขามาคั่วระเบิดตอนที่ทุเรียนเขาแก่แล้วนะครับ ทุเรียนกำลังจะตัดแล้วนะครับ เราก็เลยสามารถที่จะทานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาผ่าเนื้อให้ดูนะครับ ว่าทุเรียนลูกนี้ที่ขั้วระเบิดแล้วหล่นลงมาเนี่ย สามารถทานได้หรือยังครับ นี่ครับทุกคน นี่คือเนื้อของลูกทุเรียนเมื่อกี้นะครับ โชคยังดีอยู่นะครับ เนื้อทุเรียนเขา ทานได้อยู่นะครับ ทานได้อยู่นะครับ เนื้อทุเรียนมีแป้งแล้วนะครับ แล้วก็หวานแล้วนะครับ ถือว่าทานได้นะครับ โชคดีไปนะครับ ที่เขามาคั่วระเบิดนะครับ ตอนที่เขาแก่นะครับ แก่แต่ยังไม่แก่จัดนะครับ ผมผ่ามาแค่พูเดียวนะครับ เพราะว่าเขาลูกใหญ่พูเขาก็เลยใหญ่นะครับ เม็ดเขาก็เลยใหญ่มากๆนะครับ นี่นะครับ ยังทานได้อยู่นะครับ แต่ไม่หวานมากนะครับ ยังไม่หวานจัดนะครับ แต่ได้นะครับ ถ้าไว้สักประมาณสัก 4-5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็กำลังอร่อยเลยนะครับ แต่นี่ก็ทานได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่หวานมากนะครับ